ไปแล้วนะครับ เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันเฮมแล้วครับ นี่ วันนี้ครัวรัฐฉานได้นี่มานี่ วันนี้ได้ถั่วลันเตามานะครับนี่ ไปตลาดวันนี้ครัวรัฐฉานจะผัดใส่นี่ครับก็ผัดใส่เครื่องในหมูนะครับจะมีกับข้อกับไส้หวานนี่ มาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับเครื่องปรุงก็จะมีนี่ วันนี้เสริมมาด้วยน้ำมันหอยนะครับ แล้วก็ ผงนัวผงปรุงรสนี่นะครับ หรือว่าเกลือน้ำมันนะครับ ตามด้วยพริกแดงหอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ แล้วก็พริกบานนะครับ อันนี้ผัด ด้วยตับผัดด้วยกันนี่แหละครับ เดี๋ยวเรามา เตรียมเครื่องก่อนนะครับ ใส่น้ำนิดหน่อยนะครับ ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ ใส่เกลือ ครับแบ่งเกลือนะครับ ผัดใส่เครื่องในกว่าจะได้กินก็เพิ่งเลิกงานมานะครับ มี FC หลายๆคนขอมาหลายคนแล้วนะครับ เดี๋ยวสักวันต้องได้ทำละ ลาบควายครับควายครับลาบควายของจุลชาญ โอ้เยอะหน่อยอยู่เนอะคุณผู้ชม นี่เยอะอยู่เยอะอยู่ ก่อนนะครับ น้ำเกลือ ไม่มียา นี่ครับผมมานี่แหละนี่ กระเพาะหมูนะครับ ใส่แค่ครึ่งเดียว ไม่ต้องหั่นชิ้นใหญ่นะครับ ชิ้นประมาณนี้ ประมาณนี้เลยครับ นี่กระเพาะพอแล้ว นี่ต่อไปก็ไส้นะครับผม เอาครึ่งเดียวก็พอแล้ว ใส่ไปเลยครับอร่อยอยู่นี่มันเป็นแก้วไขมันนั่นเนี่ยครับ นี่ครับผมนี่เลยครับโอ้โห ผัดเครื่องในหรือว่าผัดถั่วลันเตา <laughs> นี่เยอะมากครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเตรียมเครื่องแล้วนะครับ นี่เยอะมากครับคุณผู้ชมนี่เก็บไว้นะครับ นี่พริกหวานด้วยนะครับ ข้างในออกก่อน ทีนี้มันอร่อยนะครับ ก่อน กินกับเนื้อเนาะซอยจุเนาะอันละ อร่อยแน่ ใส่ไปเลยครับ วันนี้เลยครับ งามดูเยอะมากเลยครับคุณผู้ชม มะเขือเทศนะครับ หอมหัวใหญ่ ก็พริก เอาละครับผม ใช้เวลาอยู่เนอะกว่าจะได้กินอ่ะ นี่ครับ เดี๋ยว วางกระทะก่อนนะครับ นี่ช่วงนี้เป็นสถานที่นะครับ ใช้กระทะนี่ก่อน สถานที่เดิมค่อยใส่ ค่อยใช้กระทะใหญ่ รอน้ำมันร้อนก่อนนะครับ เอาละครับ น้ำมันร้อนหรือยัง อาจจะร้อนแล้ว ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปแล้วนะครับ เอาละครับ ทีนี้ก็ใส่เครื่องในลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวครัวรัฐฉานจะปิดฝาไว้ประมาณ 5 นาทีแล้วค่อยมาใส่ อันนี้นะครับ ค่อยมาใส่ อะไรนะถั่วลันเตา ครับผ่านไปแล้ว 5 นาที มาลูกกันนะครับ ร้อน โอ้ติดกระทะแล้ว โอ้ ครัวรัฐฉานจะใส่นี้ลงไปแล้วนะครับ ก็ปรุงเครื่องแล้วนะครับผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย เกลือนิดหน่อยนะครับน้ำมันหอย อันนี้มีตัวเสริมด้วยนะครับวันนี้ น่ากินไหมครับคุณผู้ชม แล้วก็ใส่นี้ลงไปมะเขือเทศกับพริกนะครับ ใส่ลงไปพร้อมกันนี่แหละ เอาละ แล้วก็ปิดฝาไว้ประมาณ 2 นาทีก็กินได้แล้วนะครับ ไปแล้ว 3 นาที มารู้กันนะครับ เอาละนะโอ้สุกแล้วสุกแล้วคุณผู้ชม นี่น่ากินไหมครับ เอาละครับไปเจอกันบนโต๊ะนะครับ นี่ สุกแล้วเอ้ย มาครับมาครับ นี่ ผัดถั่วลันเตาใส่เครื่องในหมูนะครับ เน้นๆถั่วลันเตานี่มันจะหวานอร่อยมากนะครับ กล้องนี้เนื้อตากล้องเนื้อ เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม มันมีกลิ่นหอมของถั่วลันเตา หวาน แล้วก็มาใส่เครื่องในลงไป เห็นมันเข้ากันดีมากครับ ใส่พริกหวาน เห็นไหม อร่อยมากครับคุณผู้ชม มาครับ มาครับ นี่ ใช้มือนะครับ อันนี้พริก อันนี้ไม่ใช่พริกหวานนะครับ อันนี้ลูกโดดแซ่บอีหลี <laughs> กินกัน เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน คนชิ้น เอาลูก เอา แบ่งกันนะ ห้ามลูกกัน เอา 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 ทำคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชม ฝากชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับ สวัสดีครับ